ใครเห็นด้วยกับการรับหมอโฌนเข้ามาเป็นแพทย์ประจำบ้านที่นี่
ผมขอค้านครับ คนที่มีอาการแบบนี้เขาฉลาดก็จริงนะ แต่เขาใช้แค่ตรรกะมีแค่ผิดหรือถูก
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ชนแขนคนไข้เข้าห้องผ่าตัดไปแล้วอ่ะ
ผ่าหน้าท้องผิวหนังหนา
ชนหยุด ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
อาจารย์ครับช่วยคนไข้ด้วยครับ ต้องรักษาช่วยเธอด้วยครับ
เงียบ
ช่วยเธอด้วยครับ
เราเป็นหมอนะ เราต้องรับผิดชอบชีวิตของคนไข้ จะมาคิดแค่ผิดหรือถูกไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงหลังจากนี้ไปผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำให้ดีที่สุดเรามาช่วยคนไข้กัน
ดี วินกลับบ้าน เบา
ผมจะช่วยเขา
บาดเจ็บเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อาจารย์คนไข้เป็นยังไงบ้างครับ
ฟังให้ดีๆนะฟัง ผมไม่มีทางให้หมอสภาพแบบคุณผ่าตัดคนไข้เด็ดขาดเข้าใจไหม